ไม่มี
อย่างนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีไม่เอา
ค่ะ
เอาที่ว่าเอาทำแล้วมันวนกี่รอบกี่รอบมันก็ลงตัวเก่าอย่างเงี้ย
คำนวณแม่นมากเนาะ
อืม
อ้าว
นี่ไลฟ์สดหรือเปล่านี่
ไลฟ์สดครับ
พี่เอาไปเรื่อยๆซะงั้นนะ
ครับ
เออ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ อาจจะพูดเรื่อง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 ร้ายก่อนนะพูดเรื่องร้ายก่อนนะ
ข่าวร้ายก่อนเหรอคะ
อ่าเอาข่าวร้ายก่อนเดี๋ยวข่าวดีได้ว่ากัน
ค่ะ
ครับผม
ข่าวร้ายเมื่อวาน
ยังไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี เลยคุณพ่อ
อ่ะ พี่เอาอย่างเอาเอาทุกคนทุก
จ้า เนี่ย
ครับ
คนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่อ้าเจริญเจริญอันนี้อายุมั่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝันยืนทุกคนเด้อไอ้เปียเด้อ
สาธุ
งวดนี้ขอให้ได้รวยเป็นหลายหลายสิบล้านเด้อว่า
สาธ
สาธุ
ุ
แต่บอกซะก่อนโชคข่าวร้ายที่ออกไปล่ะ
ค่ะ
fake news ทั้งนั้นนะ เอฟ ซี
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของตาตายังไม่ออก ของตายังไม่ออกนะ
อะไรนะข่าวร้ายเรื่อง
ข่าวร้ายก็เมื่อวานนี้มีคนมาขอทำไอ้นี่แหละสูตร
อ๋อ ขอสูตร
เอามาขอสูตรก็กำลังสอนนี่แหละ
อืม
ก็เผอิญแฝดเมื่อก่อนนี้ ลูกกอกแฝด เขาวิ่งตามผู้บ่าวมาผ่านก็จะแวะหาตาก่อน
ค่ะ
ครับผม
เขามาเจอนั่งอยู่กับผู้สาวพอดี
อือหือ
จับลำโพงขว้างเลยเอ้า
เขาหึงเหรอ
ไม่ใช่หึงเขาหวง
เออเขาหวง
อืม
เออเขาหวงตาเขา ใครจะมานั่งใกล้ๆไม่ได้วะเมื่อวานนี้เอาลำโพงฟาดเลยลำโพงคิดดูมันใหญ่ขนาดไหนอะ ว่าแม่มันทำตกมันจะตกยังไงผมยกผมยกตั้งหลังดังแด้ละกำบวงมันหล่นตุ๊บมาครับบอกดีนะมันติดเสาถ้าไม่ติดเสาหัวแบะแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ว่าอย่างนั้น
ขนลุกเลย
อ้าว เอาก็นั่งเนี่ยเป็นพยานอยู่หมดนี่เออ
อืมอืมอืม
อ่าครับ
โอ้ยมึงเอาเล่นกลางวันแต่ลูกเอ้ยถ้าหน้ากลางคืนน่ากลัวขนาดไหนเล่นกลางวันเนี่ยนะ
ครับ ลูกกอกหมู
เออลูกกอกหมูนั่นแหละมาทั้งคู่นั่นแหละ
โอ
ลูกบอก
เมื่อ้คืนมาเล่ามาเข้าฝันมาอย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
ห้ามทำคลิปห้ามให้เลขห้ามยกมือใบหงหวยหวยอาจารย์งั้นห้าม
โอ้โห
ห้ามเลยห้ามทำด้วยพ่อห้ามทำโอ้ยต้องอ่อนวอนนั่งอ่อนนะนะลูกนะอย่างนั้นเราก็นะยกแม่น้ำตั้งห้ามันก็ลิ้นปิ้นป้อนไปเรื่อยเปื่อยอะไรนะนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ก็เลยตกลงกันว่า ให้เขียนเลขอย่างเดียว
โอ้
ไม่ให้บอกสูตร
เขาไม่ให้ใบมือ
ไม่ให้ทำมือไม่ให้อะไรทั้งนั้น นะ
อ๋อ
อืม
เมื่อวานนี้เขามาเจอนิ้วโลกนิ้วล็อกอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ป๊าดเมื่อคืนเล่นตานอนไม่ได้ทั้งคืนเลยโอ้ยวุ่นวายไปหมด อืม
อืม
แล้วก็เลยคุยกันก็สัญญาเอ้าให้เขียนเลขอย่างเดียว ไม่ให้บอกสูตรไม่ให้ใบ
ค่ะ
แม่ทำยังไงทั้งนั้นว่า เออ
อืม
อืม
เออ เวลาเข้ามาก็ไม่บอกเขานะน่ะเขาเขาอยู่กับเพื่อนเขา
เหรอ
อยู่ปากทางต้นจามจุรีน่ะ
อืม
อืม
เมื่อคืนก็นั่งอยู่กับเพื่อนเขา
ค่ะ
ครับ
นี่ก็แวบมาเห็นว่าผู้หญิงนั่งอยู่กับตาเนาะเขาหวง
โอ้โห
อืม
เขาห่วงตาเขา
เออเขาจับลำโพงขว้างลงวะนะถามดูดิ
อืม
ลำโพงใหญ่ๆทำไมมันจะเอาลงมาได้ไงน่ะลำโพงลูกผมยกกันหลังแด่นะ
ครับ
ไม่ติดเสาแล้วหัวแบะว่ะ <laughs> บอกเอ้ยหนูเอ้ยอย่าเอากลางวันแสกๆแล้วลูกเขาจะมามาหาตาเด้อว่า
ค่ะ
ว่างั้น อืม
อันนี้คือข่าวร้ายเหรอ
นี่ข่าวข่าวข่าวดีก็ข่าวดีก็คือว่า
ค่ะอ่ะข่าวดี
เขาอนุญาตให้เขียนแต่เลข
อืม
ยังให้ได้อยู่
ค่ะ
แต่ให้เขียนเป็นตัวเลข
ครับผม
อืม
ไม่ให้ใบอะไรทั้งนั้นห้าม นี่คือข่าวดีทั้งข่าวร้ายปนกันไปด้วยกันนั่นแหละ
โอ
ค่ะ
้
เออ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
ข่าวร้ายก็นึกว่าเขาจะไม่ให้แล้วแต่ที่ไหนได้ก็ให้อยู่แต่ว่ามีข้อแม้
เออไม่แล้ว ให้อยู่แต่ไม่ให้ใบอะไรให้เขียนเป็นตัวเลขเฉยๆ
อ่า
อืม
แล้วอย่าปาก
อืม
อืม
รู้สึกว่าจะปากมากไปเขาว่าอย่างนั้น
<laughs>
เออ
อ่า
ก็ว่างั้นก็เอออ่ะเขาก็ให้แค่นี้ก็อาชื่นใจแล้ว
ค่ะ
เออ
ครับผม
เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่านี่คือทั้งข่าวดีข่าวร้ายปนกันไปด้วยนั่นแหละ
ครับ
โอเคโชคดีนะวันนี้ผมว่าโชคดี
และโชคดี
โชคดี อืม
อ่า คุณตา
ว่า ว่าว่า
คุณตาปล่อยไปแล้วใช่ไหมสองตัว
สองตัว
ค่ะ
ตาปล่อยไปอ่า สามเก้าสอง สามเก้าบวกลบสองเออแค่นี้ดีกว่าเอาเดี๋ยวเราไปทำกันเนี่ยนะออกเด๊ะ
เอาทำไมปึกจังคุณตา
ใครปึกอ่ะ
ไม่เข้าใจ
โอ้ ไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้ ขึ้นบวกลบหมายความว่าขึ้นสองลงสองตัวท้าย
ขึ้นสองลงสอง
สามสิบเก้าก็เป็นสี่สิบเอ็ด ใช่ไหม สามสิบเจ็ด ลงสองขึ้นสองก็เป็น สี่สิบเอ็ด
อืม
ลงสองก็สามสิบเจ็ดมันสามสิบเก้าอยู่อ่ะสามเก้าสอง
ลงหลักหน่วยเหรอคุณ
ลงหลักหน่วย
ลงหน่วย
อืม
อ่ะพี่น้อง
อืม
ฟังเด้อ
เอาตัวเอาตัวตัวท้ายอ่ะเอาตัวตัวท้ายลดหมายความมาบวกลบเนี้ยบวกลบสองบวกลบสามอะไรเงี้ยเอาตัวตัวท้ายลง
อืม แต่ว่า
ก็แสดงว่าคุณตาได้ได้ได้สี่สิบเอ็ด
ได้สามไม่รู้ให้สามเก้า บวกลบสอง
เอาสามเก้าบวกลบสอง
อ่ามันก็จะขึ้นสี่สิบเอ็ด
อื
ครับ แล้วก็ลงมา
ม
เออตับตัวกลางสามเก้าของเดิม
ครับ
ลงสามเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
น่า
อืม
แต่ว่า ข้างบนตาทำไว้มันมีเลขสี่นะ ข้างบนมันมีเลขสี่
บนมีเลขสี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สามสิบดูกันนะ ให้ทั้งหมดทั้งล่างทั้งบนเลย
อ่ะ วันที่สามสิบนัดปล่อยหมดทั้งบนล่าง
อืม ปล่อยปล่อยเลย บนเลิกเลยบนล่างทั้งหมดเลย
อืม
เพราะทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และที่ได้ไปวันนั้นหลับพาตา
แล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่ง
เออ ค่ะ
มี เอฟ ซี จากพิโลก นะมี เอฟ ซี จากพิโลก เขาบอกให้ช่วยทำหกหลักให้หน่อยทำได้แล้ว แต่ยังไม่แน่ใจ
อืม
อ๋อ
ยังให้ดูได้เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบให้ดูได้แต่ยังไม่ให้เล่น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 นะเพราะยังไม่แน่ใจอาทิตย์พัสิบ
ค่ะ
แต่ให้เล่นแค่สามตัวข้างหลังก่อน ข้างหน้าเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เออ เอฟ ซี ถ้าดูอยู่นะ เอฟ ซี พี่โลกนะ โทรศัพท์ยังไม่ถึงนะไม่รู้อยู่ที่ไหน เออ น่ะเนี่ยเนี่ยเขาซื้อโทรศัพท์ให้
โอ้ มีเอฟ
โอ
ว้า
เขาถูกหวย
้
ว
เนาะ
โอ้
ว้า ดีมากเลย
ซีพิโลกเนี่ยเขาบอกให้สามตัวเนี่ยมันโอเคแล้ว
ค่ะ
ก็อยากจะทำหกตัวตอนนี้ทำไปแล้วทำไปแล้วสองช้อย
ค่ะ
ทำไปแล้วสองช้อยทำกี่รอบกี่รอบก็ออกตรงเนี้ยหกหลัก
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ให้ จะให้แค่สามตัวหลังก่อนตัวหน้าสามตัวหน้ายังไม่ให้
ก็คือ เอฟ ซี คนนี้เขาซื้อโทรศัพท์กำลังส่ง
อ่าเขาส่งมาแล้วแต่ยังไม่ถึง
ส่งมาแล้ว ส่งผ่านส่งมาถึงบ้านคุณตาหรือว่าหรือว่า
มา มาบ้านคุณทานี่แหละจากพี่โลกส่งมานี่
โอ
ค่ะ
อ่ะเจอ้เออถ้าถ้าท่านไม่รู้ถ้าก็เจอเจอเจออยู่นะบอกเขาด้วยโทรศัพท์ยังไม่ถึงนะ
อ๋อ ค่ะ
อืมนะถ้าดูอยู่ถ้าดูอยู่นะคะยังไม่ได้รับนะคะ
นี่โทรศัพท์ยังไม่ถึง อ่าอ่าถ้าอยู่ดู ยังไม่ได้รับโทรศัพท์นะเออ
อ่าบอกผ่านทางนี้เลย
เออบอกผ่านทางนี้ไปเลยใช่
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะคุณตาเนาะ
อืม โอ้ยก็บอกว่างวดนี้จะให้โชคดีกันทุกๆคน
โอ้ดี ค่ะ
เพราะว่าไอ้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 สามงวดแรกทำไมไม่มาหาตากัน
ก็ โอปอเข้ามาถ่ายไหม สามงวดแรกน่ะ
มาก็ไม่ถามมาถามเรื่องความฝัน
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่ไม่ได้บอกสูตรเหรอคะ
อาตูด ก็ถามมาเอา ทำไมตาไม่บอกเอ็งไม่ถามเอ็งจะเอาความฝันนะ เฮ้ย
<laughs>
อืม
ไอ้หลานนี่ก็ได้
อืม
ค่ะ
อืม
คุณตาก็เลยให้แต่เลขฝันไ
อืม
อ่าก็เรียกจะฝันไปมันเข้ามาไม่เข้ามาก็เรื่องมาแล้วไม่ได้
ป อ๋อ
อืม
ตาทำถูกได้ก็ไม่บอกว่างั้น
ค่ะ
อืม
อืม ก็เอ็งไม่ถามอ่ะ
ถามฝันเขาเราก็บอกตรงๆ
ว่าเออแล้วก็บอกเรื่องฝัน
ค่ะ
ฝันบางทีมันก็ไม่แม่นก็มีแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง
มันนะมันมันมันเออบาง เออบางบางบ้าน เอฟ ซี บางคนก็ชอบฝันถามเรื่องฝูงเรื่องฝันอะไรกันนี่
ค่ะ เข้าสามตัวสองงวดแล้วเนาะคุณตาเนาะสองสี่หกก็เข้า
สองสี่ตั้งเอาใต้ฟังสามเก้าสอง
อืม
สามสามสองห้าหรือสามห้าสองวะที่มันออกศูนย์สองอ่ะ
จำไม่ได้
ศูนย์หกหน้าเข้าหมดอ่ะ
ค่ะ
ตั้งเลขศูนย์หกศูนย์สองนี่ เก้าหนึ่ง งวดที่สี่มีอะไร
งวดที่
ศูนย์สอง ศูนย์สองสองศูนย์วะ งวดที่แล้วนี่
อืม งวดที่ผ่าน
สองหกสองหก
สองหกกับ
สองหกกับสองสี่
สามสองสี่
สามสองสี่เข้าสามตัวแล้วก็สองหกก็เข้าสองสี่
เออ เออเข้า
เข้าทั้งบนทั้ง
ก็เข้า
ไหมเข้าไหมถามว่า
ล่าง
โอ้โห
เข้าไหมโอ
รวมแล้วกี่งวดคะคุณตา
้ งวดที่สี่ได้ทำมืออย่าทำมือแม่เอาข้ามข้ามทำมือ
อ๋อลืม ลุงเอ้ยคุณตาอย่าทำแต่หนูทำได้เออ
เนี่ยได้เออ นี่งวดที่ห้า
นี่งวดที่ห้า
อ่างวดที่ห้านี่ไม่รู้มันจะเข้าไหมวะ
อ่า
ค่ะ
ก็เคยคุยกันมาแล้วว่าถ้าถามงวดติดเนี่ยมันเข้า
ค่ะ
งวดที่สี่มันจะเพี้ยนมันเริ่มเพี้ยนเริ่มกลับแล้ว
อืม
เห็นไหมเริ่มกลับแล้ว
ค่ะ
ให้ไปสามสี่สอง
ค่ะ
มันอักสามสองสี่มันกลับแล้ว มันเพี้ยน
ค่ะไม่เป็นไร
อืม
นั่นมาเริ่มเพี้ยนแล้ว
อย่างนั้น
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเข้างวดนี้ก็เข้าแต่ว่าเพี้ยน
ข้าว ก็ต้องหมุนเล่นตัดเล่น
เออเอาเนี่ยก็บอกให้นี่นี่นี่พูดให้ฟัง
อืม
เข้าเข้า ไอ้ไอ้ไอ้แปบไม่บอกเข้าเมื่อคืนมันบอกความฝันมันก็บอกเข้าอยู่
ค่ะ
เออ ไอ้ลูกกอกแฝดอะนะ
เขาเรียกว่าสูตรอะไรคะคุณตาสูตรเนี่ย
สูตรคอกหมู
สูตรคอกหมู
เนื้อ มันจะเป็นตารางแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
วันน่ะ
สูตรคอก
อิทธิพลทางวัน
ครับผม
อืม
เนี่ยเขาเรียกอิทธิพลทางวันเนี่ย
อิท
มันมีอยู่
อิทธิพลกำลังวัน
สูตรคอกหมู
เออกำลังวัน
ค่ะ โอ้
คือนับคือนับตามกำลังกำลังวันเลย
ฟังแต่ชื่อก็
แล้วสูตรห้าแฉกนั่นคืออะไรอะคะคุณตา
อืม อะไรล่ะคะ
เบลได้ยินเหมือนห้าแฉก
โอ้ห้าแฉกสองตัวสองตัว
เนี่ยแหละค่ะที่ได้แล้วคือสูตรห้าแฉกใช่ไหมคะ
เออเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยสามเก้าสองเนี่ยแหละ
อืม
วันนี้คือพร้อมปล่อยสูตรห้าแฉกใช่ไหมคะ
มันปล่อยไปตั้งนานแล้ว
แต่พวกหนูยังไม่ได้
ได้เอาเอาไปซะเอาไป
<laughs> ให้คุณตาเขียนให้เนาะ
เอาเอาเขียนเองนะเขียนตัวสวยๆเออ
อ๋อเขียนเองเหรอคะ อ๋อโอเค เขาเรียกว่าสูตรห้าแฉก
ตา อ่า ตาให้สามเก้าสองก่อนตัวแรกตัวกรรมการมัน
สามตัวใช่ไหมตาหรือว่า
มันเป็นเลขเด่นเหรอ
สามเก้าบวกลบสองเออเอางี้เขียนงี้
อืมสามเก้าบวกลบสอง
สามเก้าแล้วก็บวกแล้วก็ลบสอง
เออแค่นั้นแหละสมการมัน แล้วมันก็จะออกเลขที่ได้มันจะออกสี่หนึ่ง สามเก้า
ครับ
สามเจ็ดสามตัว
สี่หนึ่งสามเก้าสามเจ็ด
สี่หนึ่ง
เออ อาจจะมี
สามเก้า
อาจจะมีเลขเบิ้ล
ค่ะ
สองสองสามสามสามสี่ เห็นไหมล่ะ เลขเบิ้ลอาจจะมาสองสองสามสามสามสี่
ครับ
อืม นี่แค่นั้นละ
สี่หนึ่งสามเก้า
อืม สามเจ็ด
สามเจ็ด
อืม
เบิ้ล
เบิ้ลสามสามสองสอง
สามสามสองสอง
แล้วก็สามสี่ตัว
อันนี้คือสูตรห้าแฉกนะคะ
แล้วก็สามสี่อีกตัวหนึ่ง
อ่าห้าแฉก
อันนี้เขาจะสับสนไงหนูต้องต้องเขียนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสูตรอะไรคอกหมูอะไรอีกใช่ไหม
อืมอืม เอ อข้อกหมูนำสามตัว
อันนี้หนูจะเขียนว่าสูตรห้าแฉก
อ่าหุ่นหน้าแฉกสองตัว
อันนี้สูตรสองตัวห้าแฉก
เขาก็มีเขาก็มีข่าวอยู่นะว่าไอ้ไอ้หลานอาร์ตไปหนองคายมาเขามีสออะไรนี่แหละ เพราะว่าให้เรียกแม่นว่าถูกกันหลายงวดแล้วถูกกันไปรวยแล้วว่า
ค่ะ
เออก็ช่างเขาก็เนี่ยสูตรเขาก็สูตรเขาสูตรตาก็สูตรตามันก็ได้อย่าง
สูตรใครสูตร
ใช่
อืม
มัน
ในสูตรเขาสูตรมันช่างเขาเหอะเขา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 ทำของเขาเนาะ เราไว้ว่าใครทำได้เดี๋ยวเราก็ดีใจด้วยเนาะ
ครับ
ทำเข้าเราก็ดีใจด้วยจะไปอิจฉาทำไม
ตัวเน้นตัวไหนคะคุณตา
ทีหนึ่ง
สี่หนึ่ง
ทีหนึ่งก็เก้าสองเห็นไหมล่ะมีเลขเก้าสองไหม
ไม่มีมีอ่ะ
มีก็เขียนอยู่ในเก้าสองอ่ะนะ
ก็มีเก้าสองไม่ใช่เหรอก่อน้เก้าสองสี่หนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมคะสามสองสามสาม
โอ ยเนาะ <laughs>
อืม
หนูมีแต่
เห็นเลขเก้ามาอย่าชี้เลขเก้าอยู่ไหนเลขสองอยู่ไหนเออ
ให้เขียนเพิ่มใช่ไหมคะเก้าสองโอเค
เออ
มันปึกแต่ดิคุณตา
ต้องอธิบาย
แกล้งเฉยๆหรอก
เราทำไม่เป็นเราทำไม่เป็นเราก็เลยปึก
แกล้งเฉยๆ
เน้นสี่หนึ่งกับเก้าสองแค่นี้ใช่ไหมคะอ่าโอเค
ครับ
อืม มาอีกแล้วเก้าสองมาอีกแล้ว
มันเบิ้ลยังมีเราออกออกแล้วออกอีกยังมี
ค่ะ
อืม
ปสิว่าเอ้ามาให้น้องเบลทำไมเลขเยอะกว่าตอนนั้นอันนี้มันมีเบิ้ลด้วยไงเรากันเบิ้ลไงมันเลย
อืม อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
เยอะ
แล้วทีนี้สามตัวสองตัวจะมาครบวันที่สามสิบ
วันที่ทำติดมากันเลย
ค่ะ
มากันเลยจะให้ทีเดียวกันนั่นแหละไม่ให้ไม่
พร้อมกันเลย
เออไม่ให้แล้ว พอให้วันนั้นแล้วก็จบ
คือ โค้งสุดท้ายเนาะคุณตาเนาะ
อืมโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพราะว่าต้องไปเช็คก่อน ว่าเราทำหกตัวนะ
ค่ะ
มันอาจจะเบี้ยวบูตรงไหน
อืม
เราต้องไปเช็คให้มันแน่นอนมันคงสุดท้ายแล้วละอันว่ากันแค่นี้
ค่ะ
มันสุดท้ายก็ว่ากันใหม่
โค้งสุดท้ายสามตัว
อ่า
สามตัวนัดวันไหนนะคะคุณตา
วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบให้ เอฟ ซีพิมพ์รอไว้
นะวันที่สามสิบมารวมกันอยู่นี่จะจะจะบอกทีเดียวเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ออกออกทำไมไม่ใช่
ยูทูบ
fake news เท่านั้นแหละเอาตา
ครับผม
สามตัวคุณตายังไม่ปล่อยถ้าเห็นสามตัวที่ไหนแสดงว่าปลอม
มันยังไม่ปล่อย เออ
แต่ที่แน่ๆสองตัวสูตรห้าแฉกก็คือตามนี้
สองตัวให้แล้วให้ตั้งนานแล้ว ให้ตั้งนานแล้วให้ตั้งนาน
เดี๋ยวให้คุณตาตรวจดูก่อนมันตกตรงตัว
มันถูกไหมคะ
ตรงไหม
ไหนไหม
หนูเขียนถูกไหม
โอเคโอเคใช่ใช่อ่าอ่า
สวยงาม
อ้าวปินมาเลยคุณตาบ่านี่
ชัดเจน
เอาหน้ารอๆด้วยไหม
เอาหน้ารอๆด้วย
เอาค่ะ
อ่า
เราต้องเขียนรายละเอียดให้ชัดเจน
ผมให้ถูกทุกคนนะ เอฟ ซี ด้ที่ทำนี่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ทำมั่วๆทำดอกเอาเงินเอาทองไม่ใช่
อืม
นี่ตั้งใจทำตาติดตั้งใจทำเนี่ยที่ให้สองตัวเนี่ยตาติดตั้งใจทำแต่สามตัวน่ะที่ที่ออกวางไม่ใช่ของตาติดนะบอกกันซะก่อนอ่าวันที่สามสิบมาเอาจะให้ทีเดียวหมดทั้งข้างล่างข้างบนนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ทุกวันนี้นะเพจปลอมมิจฉาชีพมันเยอะอยู่ในคราบของแอป
มือ ฟังเอาฟังเอา
แอปฟ้านะคะ
แต่ว่าเราเราก็พูดให้ฟังตอนนี้ตายังไม่ได้ออกสามตัวนะ
อืม อืม
ค่ะ
ใครไปหาเจอสามตัวที่ไหนไม่ใช่ของตา
อืม
เอารูปตาไปติดเฉยๆสังเกตดูหลายหลายช่องแล้วผมเห็นเจอหลายช่อง
ใช่ใช่ ใครใครดังไม่ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม เอ
มันจะเอาไปทำแบบนั้นหมด
อ นั่น
เอาไปหากินหลอกลวงคน
อืมโอเคเนี่ยเมื่อยแขน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอฟ
อืม
ซี อาแคปหรือยัง
เอานะเอา
เอาสองตัวล่างสูตรห้าแฉกไปก่อนเหลือชุดสามตัวบน
สามตัวยังไม่ปล่อยสามตัวไม่ปล่อยไม่ปล่อย
สามตัวบนจะได้วันที่สามสิบพร้อมกันทั่วโลกทั่วประเทศ
อ่าทั่วโลก ทั่วประเทศนะโอเคสรรพากรจะมาทวงเนี่ยสรรพากรจะมาหาไหม
โอ้ยไม่มาหรอก
ไม่หรอก
<laughs> ตัวสรรพากรยังไม่มีตังค์อยู่เนาะ
เออ
เขาก็ตรวจเราไม่มีเขาก็จะไปหักเอาจากที่ไหน
<laughs> ทำให้เขาถูกนะตัวเองไม่ได้ตังค์หรอกทำให้เขา
ค่ะ
อ่า
ถูกก็เฉย
เอาถ้า เอฟ ซี มีน้ำใจก็ไม่
เออ
อยากจะแบ่งปันก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ปฏิเสธ
เอออันนั้นไม่ว่ากัน
ค่ะ
เออจะให้ค่าน้ำชากาแฟก็ได้นิดๆหน่อยๆ
มาก มากเออ ก กาแฟสักห่อหรือก็จะชื่นใจแล้วเอออย่าง
อ่าจ้า
ค่าสมุดปากกา
นั้นใจคนเรา คนเราต้องให้ฟ้างไว้
แล้วคุณตามีเบอร์โทรไหมล่ะ
โอ้ยก็เขาโทรศัพท์มาให้กันยังไม่ถึงก็บอกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอมีโทรศัพท์เดี๋ยวไปซื้อซิมเนาะ
<laughs> เออ
ยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีนะ
รอก่อน
เอาโอ
เอาโทรโทรผ่านแอดมินเบิกทรัพย์ไปก่อน
อ่า
ค่ะ
อ่า
เออ
ใครรู้จักเบอร์เบิกทรัพย์ก็ติดต่อไปผ่านเบิกทรัพย์เลยค่ะ
หาเบิกทรัพย์ เออผ่านเบิกทรัพย์ผ่านเบิกทรัพย์เอาผ่านเบิกทรัพย์เอานะโอเค
ค่ะ
อ่าพอแล้วค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเคเอาขอให้รวยๆทุกคน
ขอให้รวยๆกันทุกคนทั้งคุณตาด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อืม เออ
คุณตา
ใช่เออมีปรัชญาอยู่ข้อหนึ่งทุกคนฟังให้ดีนะ
อ่ะ ค่ะ
อืม อย่าทรยศต่ออาชีพเจ้าของ
ค่ะ
อย่าทรยศต่อครอบครัว ชีวิตจะปัง นี่บอกทุกคน
อืม
ครับผม
แค่นี้นะปรัชญาของตามีแค่นี้เอง
ค่ะ
ครับผม
วลีเด็ดเนาะคุณตา
อืม นี่ละ
คติคติประจำใจ
คติประจำใจทุกคน
เออ
อืม
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนทั่วโลกนี่ทำมีคติอันนี้ไว้เจริญ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เจริญ อย่าไปเอาเปรียบคนอื่น หรืออย่าให้คนอื่นเอาเปรียบ ให้เสมอเสมอกันไปอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมากินมีอะไรช่วยกัน
ค่ะ
นี่คือปฏิประจำใจของตาสิทธิ์
ค่ะ
ไม่เอาเปรียบใคร
จ้ะ
อืม โอเค
แบ่งปัน แบ่งปัน
อืมอืมเพื่อนโลกเพื่อนอยู่ร่วมชาวโลกด้วยกัน โอเค
ค่ะ
อืม
อ่าขอบคุณคุณตามากๆนะคะ
ครับ
อ่าอ่าขอให้โชคดีทุกคนทั้งวันนี้ได้
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่า
ะ ขอบคุณคุณตาค่ะ
ครับผม
อืมสุดยอดเลยคุณตา
คุณตา
การสิ อันคาดสิดังกับ